สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน Division 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ขุนพลคนที่ 2 ของ Fae Lau นะครับ ที่ชื่อว่า Kestrel นะครับ ได้เปิดล็อกให้ออกไปทำ Manhunt แล้วนะครับ ก็ผมทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปลุยนะครับ แน่นอนเหมือนเคยนะครับ เราต้องไปรู้จักกับเจ้าตัวก่อนนะครับผม โอเค ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ชื่อเต็มนะครับเฟลิกซ์ แคสเทรล โซโคลอฟนะครับ ชื่อเรียกนะครับ รหัสเรียกก็คือ Kestrel นั่นเอง อายุ 26 ปี อาชีพนะครับ เป็น physician นะครับ อยู่ที่อยู่นะครับ นิวยอร์ก เฟลิกซ์ โซโคลอฟนะครับ เป็นลูกคนสุดท้องนะครับ ของและเป็นลูกชายคนเดียวนะครับ ของพ่อของเขานะครับ เป็นนักธุรกิจชาวรัสเซีย อเล็กเซ โซโคลอฟนะฮะ เขามีพี่สาวคนหนึ่งที่แก่กว่านะครับ นาทาเลีย โซโคโลวานะฮะ นี่เป็นชื่อที่เป็นประเด็นนะครับ นาทาเลีย โซโคโลวานะครับ ถูกทิ้งไว้ที่รัสเซียเพื่อที่จะดำเนินกิจการครอบครัวต่อระหว่างที่พ่อของเธอเนี่ยย้ายไปอเมริกาพร้อมกับลูกนะครับ พ่อของโซโคลอฟเนี่ยได้บังคับให้เขานะครับ เข้าร่วมกับกองทัพเรือหรือ Navy นะครับ ระหว่างที่เขาถูกออกไปปฏิบัติการนะครับ แม่ของเขานะครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆาตกรรมพ่อของตัวเอง ในขณะที่ระหว่างที่ตัวของเขาจบนะครับ เขาได้เข้าเรียนในสาขายานะครับ ในมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินก่อนที่จะถูก recruit โดย Black Tusk นะครับผม ประวัติของเคสเทลน่าสนใจมากนะครับ คือ Intel 3 อันที่ผมเก็บได้นะครับ หลังจากที่ผมฟังแล้วเนี่ย มันค่อนข้างมีผลกระทบหลักกับเนื้อเรื่องหลักเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟัง Intel 3 อันก่อนนะครับ Intel อันแรกนะครับ เป็นตอนที่เคสเทรลคุยกับ Fae Lau นะครับ ว่าทำไมถึงเข้าร่วมกับ Black Tusk อะไรอย่างนี้นะครับผม
You were a good agent, Felix. What made you leave the division?
Family.
I get that.
You lose someone?
My sister.
The virus?
No. Rikers. I couldn't keep her safe. Budget cuts.
Well, you'll never have that problem with Black Tusk. Natalia will get us anything we need.
Natalia?
My sister. She runs this entire operation. Anything you need, I can get it.
You don't think it's weird she'd let you work in the field? It's not the safest place for a kid like you.
You've read my profile, you know I've served before. It's why the division recruited me. Well, that and I'm sure they got a family discount on those knee pads you were wearing when Schaefer brought you in.
อันที่2นะครับ เป็นอันที่เคสเทลคุยกับ Fae Lau เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแล้วก็ Fae Lau เนี่ยได้ถามเคสเทลเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องที่ค่อนข้างเกี่ยวพันกับ ผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจในการขุดประเด็นมากเลยครับ Intel นี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับผม
You asking the other candidates this much about their families?
Only when it's relevant.
So what else do you want to know?
How close are you with your sister?
Not as close as I'd like. It's hard. She grew up in Russia. I didn't really get to know her until after our father died.
That was what, 6 or 7 years ago?
6? What does it matter?
Nothing. Just, that's around the same time she started Black Tusk.
So?
Oh, nothing. I'm just thinking out loud. It's interesting that your father dies, she reconnects or connects with you. She inherits the company and builds this PMC. It just seems like... Never mind. <sighs> I'm seeing conspiracies where they probably don't exist.
My sister loves me.
I'm sure she does.
When we lost our father, she was allowed to come from Russia for the funeral. It's not that hard to understand. That in that moment, she was there to help me. She put me through school. She got me this job. She saw how agents were dying, and she sacrificed her men to bring me in and protect me. You don't do that if you don't care about someone.
และอันสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่ Kestrel ได้คุยกับไวเปอร์นะครับ เรื่องเป้าหมายนะครับผม Kestrel ถามไวเปอร์ว่าแบบรู้ไหมว่าเป้าหมายใครก็คือไม่รู้นะครับ แต่ไวเปอร์ก็ไว้ใจเฟลาวมากนะครับ จน Kestrel เดาว่าเป็นเคลโซนะครับ แต่ว่าไวเปอร์ก็บอกเอ้ยอย่าเพิ่งเดาสุ่มไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม
You ready for this?
Absolutely.
You don't mind not knowing who the target is?
I trust Faye. And frankly, she's right. We've had too many leaks. She's smart to keep this one close to the vest.
Do you know who the target is?
I've got my suspicions, but I'm not going to speculate.
I think it's Kelso.
Okay, Sparky. Don't strain that big brain of yours.
สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ไอ้ business ธุรกิจของโซโคลอฟเนี่ยก็คือไอ้มันจะมีไอเทมชุดหนึ่งนะครับ ที่เรามีนะครับ ที่ชื่อว่า Set Sokolov Concern นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้พูดถึงในทีหลังละกันนะครับผม โอเค เราไปลุยกันเลยนะครับ Predator Squad นะครับ นี่ Felix Castle Sokolov นะฮะบักชิปบักเลยนะครับ นี่นะปล่อยออกมาไม่เรียบร้อยนะครับ Manhunt Bounty นะครับ skill ของ Kestrel ในฐานะ medic นะครับ เป็นตำนานเลยทีเดียว แต่ว่าเขาเคยใช้ skill หรือทักษะพวกนั้นในการรักษานะครับอาชญากรสงครามที่ร้ายกาจที่สุดนะครับผมไม่เป็นไร ไปลุยต่อนะครับ นี่ โอ้ โอเค ไกลมากเลยไป control point นะครับเอาละลุยโลดนะฮะอ้าวผิดทางนะครับ นี่ supply room นะฮะ ต้องออกทางนี้ นี่ เอ๊ะเข้าทางไหนวะ น่าจะทางนี้นะ ผมเดาเอา
Friendly control point nearby.
ทางเข้าทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ นี่เข้าไปเก็บของนะครับ น่าจะทางนั้นนะผมว่า ใช่นะฮะ ทางนี้แหละ เงียบมากเลยนะฮะ ไม่เจอศัตรู โอเค จะบอกว่าไม่เจอ <laughs> เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าไม่เจอศัตรูเลยนะครับ ปรากฏเจอเลยทันทีนะฮะ โอเค ยิงมัน ศัตรูจะเป็นแบ็คทัสหมดนะครับ ในซีซั่นนี้ เพราะว่าเฟลาวได้ หักเข้าร่วมกับแบ็คทัสนะครับ แล้วก็หลังจาก Bardon Shaeffer ตาย ดูเหมือนว่าเฟลาวก็จะคือทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพแบ็คทัสแทนนะครับ จริงๆไม่ควรเรียกว่ากองทัพนะ ควรเรียกว่ากองกำลังมากกว่านะฮะ เอาละ ไปทางไหนวะ อ๋อ ขึ้นทางนี้นะครับ โอเค ใช่ปะ น่าจะใช่ นะ เหมือนจะใช่ แต่ก็ไม่ใช่เลย ผมเดาว่าน่าจะขึ้นทางนี้อะ ขึ้นทางนี้แล้วกัน โอเค ทางนี้แหละครับ อุ๊ย โอ้ ชัยภูมิไม่ดีเลยนะฮะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่ครับ อุ๊ย อื้อหือ หมดยัง ยังไม่หมด โอ๊ย โอ๊ย วางพยาบาล วางพยาบาล หมดยัง น่าจะยังนะ อุ๊ย อื้อหือ เยอะนะเนี่ย นี่ อุ๊ย อะไรยิงเรา อะไรยิงเรา เจอละ ลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ข้างบนมันมีอะไรบ้าง อุ้มนั่นไง
Vital signs critical.
มันไม่ขึ้นบนแมปผมเจอละ นี่ จัดการเฟลิกซ์แคสเทรลโซโคลอฟนะฮะ เอาละ ทางไหนวะ น่าจะทางนี้นะ ผมว่า เอ๊ะ น่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ ให้ผมเดานะ ทางนี้นะฮะ โอเค ไปต่อ แล้วก็เข้าทางนี้ โอเค โอ้ มีพี่บึ้มขวางทางอยู่นะฮะ โอเค นี่ดีกว่า
Target spotted, Sheriff.
พบเป้าหมายแล้ว เชอริฟ อุ้ย โอ้ติดบั๊กนะฮะ ไม่เป็นไร ยิงได้เลย
Target down. Good job.
ร่วงไปแล้วนะครับ <laughs> ติดบั๊กนิดหน่อยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บ intel กันอีกทีดี กว่า นะครับ
Looks like you earned yourself another bounty. Well done.
Kestrel, get your team ready.
กระเชลเต็มทีมที่เรียบร้อย งานเหรอ ไม่ใช่อะไรใหญ่หรอก
VIP.
แค่ลำเลียง VIP น่ะ
Seriously, don't you have some grunts who can do this?
งานพี่ เลี้ยงเด็กเหรอ เอาจริงเหรอเนี่ย
This escort is important to leave to a rookie.
ไว้ใจฉันเถอะนะ อันนี้ไม่สามารถปล่อยให้มือใหม่ได้
You've got my attention.
ฉันซักสนใจขึ้นมาแล้วนะ ก็ให้ผมเดานะ มันน่าจะเป็นงานเดียวกับที่คุยกับในไวเปอร์ใน Intel อันที่3นะครับ ที่บอกว่ามีภารกิจนะต้องไปจัดการเป้าหมายนะครับผม อาจจะเป็นอันเดียวกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่เดาๆออกมาก็คือมันมีค่อนข้างเป็นไปได้สูงว่า เป้าหมายของเฟลาวในซีซั่นนี้คงมีความเกี่ยวพันกับประธานาธิบดีเอลิสนะ อันนี้คือจากที่มีคนไปขุดมานะครับ แล้วก็ จากข้อมูลหลายๆอย่างนะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า แต่คิดว่าน่ามีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องรอ mission สุดท้ายที่เราไปจัดการกับเฟลาวนะครับ ถึงจะได้ ข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอน โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ใน อีก 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ Manhunt Magnus นะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเองนะครับ ผมได้ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเนื้อเรื่องที่ได้จาก Kestrel เนี่ยมีความน่าสนใจมากทีเดียว เดี๋ยวว่าจะทำคลิปออกมานะครับผม ก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ